ร่วมถกร่วมซักโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลกลูตาไทโอน ตราวันเดอร์ไลฟ์ดีไวท์
เอาละครับแล้วกลับมาในช่วงนี้นะครับก็จะบอกให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ทราบนะครับว่าจากนี้ไปสมมุติว่าอาจารย์ต่อไปเนี่ยนะฮะถูกควบคุมตัวในระหว่างการพิจารณาคดีอนาจารอะไรก็ตามแต่
ค่ะ บ้าคดีอนาจารหรือ
แล้วก็ <laughs> คดีฆ่าแมวฆ่าแมวสมมุติว่าฆ่าแมว
อ่ะค่ะ
หรือยังไงก็ตามแต่และพอตกลงที่สุดแล้วอัยการสั่งไม่ฟ้องแต่อาจารย์ถูกควบคุมตัวไปแล้วหรือไม่งั้นก็มีความผิดแต่ศาลสั่งจำคุกอาจารย์เออ สิบสองเดือนแต่อาจารย์ติดไปแล้วสิบแปดเดือนอย่างเงี้ยที่เกินไปเนี่ยนะครับ
ก็โดนอีกสิบสองเดือน
ไม่ใช่
ก็เข้ากับว่าติดคุกฟรีไปหกเดือน
ใช่ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันเป็นแบบนั้นแต่จากนี้ไปเนี่ยท่านรองปลัดกระทรวงยุติธรรมคุณธวัชชัยไทยเขียวบอกว่าเออทาง คณะกรรมการกองทุนยุติธรรมมีมติเห็นชอบประกาศคณะกรรมการกองทุนเรื่องอัตราเงินช่วยเหลือผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือผู้ได้รับผลกระทบจากการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่างนะครับก็คือหลักการของระเบียบนี้ออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ถูกกล่าวหาถูกควบคุมตัวระหว่างสอบสวนหรือว่าจำเลยที่ถูกควบคุมตัวในระหว่างพิจารณาคดีของศาลซึ่งภายหลังพนักงานอัยการสั่งไม่ฟ้องหรือถ้าเกิดสั่งฟ้องแล้วศาลตัดสินจำคุกมีระยะเวลาน้อยกว่าที่ถูกควบคุมตัวไปจริงๆก็สามารถที่จะได้รับค่าทดแทนค่าชดเชยอะไรนี่แหละฮะไม่ใช่ติดคุกฟรีไปเอาค่าชดเชยไปไม่ฟรี
คุ้มไหมคะกับอีค่าชดเชย
นี่นี่
เงินเดือนเดือนละสามแสนฮะถูกข้อหาคดีเตะหมาขอโทษนะคะแล้วชดเชยฉันวันละเท่าไหร่
ครับ <laughs> นี่เขาไม่ได้กำหนดแต่ว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับรัฐบาลอุดหนุนกองทุนนี้ สองร้อยล้านบาทอาจารย์
ขอโทษนะคะคุณกนกคะเดียนว่ายังไงก็ไม่คุ้มนะคะเพราะสิ่งที่ผ่านมานะสังคมสังคมได้พิพากษาและลงโทษเดียนยิ่งกว่าการติดคุกอีกนะคะอย่าลืมว่ามีข่าวออกไปตอนจับนะคะยังไม่ทันได้พิสูจน์เดียนอยู่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เดียนไม่ต้องเกิดแล้วนะคะลูกหลานนามสกุลเดียวกันเดียนเจ็ดชั่วโคตรก็ไม่ต้องทำมาหากินแล้วค่ะคุณผู้ชม
เอาแน่นอน เออ อืม อืมก็
จริงไหมคะ
อาจารย์อาจารย์จะบอกว่าช่วงที่ถูกจับกับช่วงที่ถูกปล่อยตัวไม่ผิดเนี่ยข่าวมันไม่เท่ากันใช่ไหม
ไม่เท่ากันสิตอนจับประโคมข่าวแต่ตอนปล่อยไม่มีข่าวว่า
อาจจะมีแบบข่าวแบบล้อมกรอบเล็กๆ
ไม่ได้อะคุณกนกมันเสียหายไปแล้วนะคะสังคมก็ไม่ยอมรับลูกเต้าต้องออกจากโรงเรียนบางคนนะคะธุรกิจพังพินาศลูกน้องกระจัดกระจายไปหมดจะให้ทำยังไงล่ะคะคุณกนก
เออ เอาเป็นว่ากองทุนยุติธรรมนี้ถ้าเกิดเอออย่าไปใช้บ่อยเป็นดีที่สุดนะฮะแต่ดูแต่ดูจากงบประมาณที่รัฐบาลตั้งมาให้เนี่ยสองร้อยล้านบาทเลยนะอาจารย์
เออ
โอ้แสดงว่าเตรียมไว้เตรียม
เตรียมไว้เยอะ
และอย่างที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกนะฮะแม้ว่าเหมือนกับจะเปรยเล่นๆสมมติอาจารย์ยิ่งศักดิ์เงินเดือน สามแสน แล้วถูกไปคุมขังเอาไว้และที่สุดแล้วไม่ผิด ค่าชดเชยมันจะถึงไหมสามแสน
นั่นน่ะสิคะจะกล้าจ่ายเหรอคะ
ใช่ไหมค่าชดเชยเขาไม่น่าจะตรงตามอาชีพนะเขาจะเป็นเรทของเขา
ต่อให้จ่ายครบตามอาชีพเดียนก็ว่ามันก็ไม่คุ้มกับค่าเสียหายทางความรู้สึกจิตใจ
นี่แหละ อ่าอ่า
ซึ่งถ้าหากเดียนเรียกร้องความรู้สึกทางใจ มันประมาณค่าไม่ได้นะคะ
ใช่ฉะนั้นอย่าทำผิดเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงตอบคำถามนะฮะช่วงหน้าครับครู่เดียวครับ
ค่ะ
ตาซะแต่งงานกับสามีมาเกือบสามเดือนแล้ว แต่สามีของหนูเขาก็ยังไม่ยอมทำการบ้านสักที